นมัสการพระศรีวชิรมุนีนะครับเจ้าคณะ
แต่พวก
จังหวัดสตูลนะครับพระเถรานุเถระ ทุกรูปนะครับที่เคารพก็เรียนท่านนายอำเภอทุ่งหว้า ท่านปลัดอำเภอแทนท่านนายอำเภอละงู และก็พุทธศาสนิกชนและก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับซึ่งผมในนามของ ราษฎรนะครับประชาชนนะครับชาวจังหวัดสตูลนะครับในส่วนของข้าราชการทั้งหมดนะครับก็วันนี้มา แสดง ความยินดีนะครับแสดงมุทิตาแด่พระปลัดบุญเจิด ปัญญาวชิโรนะครับซึ่งวันนี้ตามที่ ท่านเจ้าคณะจังหวัดได้นำเรียนนะครับว่าวันนี้ท่านได้รับ การแต่งตั้งเป็นเจ้าคณะ ตำบลทุ่งหว้านะครับมาทั้งตำแหน่งและก็หน้าที่นะครับตรงนี้ก็เป็นการช่วยเจ้าคณะอำเภอทุ่งหว้าอีกวาระหนึ่งนะครับในส่วนนี้นะครับก็ได้นำเรียนนะครับว่าการที่ได้รับการแต่งตั้ง การที่จะได้รับการพิจารณาจาก พระเถรานุเถระโดยเฉพาะเจ้าคณะจังหวัด สตูลนะครับ พระศรีวชิรมุนีนะครับซึ่งตรงนี้ได้พิจารณาการกรองอย่างเรียบร้อยนะครับซึ่งเชื่อมั่นนะครับวันนี้ผมมาที่ สำนักสงฆ์นะครับ ถ้ำเขาจำปานะครับ วันนี้วันแรกนะครับไม่เคยมานะครับมาแล้วก็เห็น พุทธศาสนิกชนนะครับ ทั้งหมดที่มาร่วมกันเนี่ยก็รับรู้รับทราบทันทีว่า ท่านเองนะครับได้มีแรงศรัทธาหรือว่าท่าน วัดปฏิบัติของท่านนะครับได้ถึงจึงได้รับการแต่งตั้งได้รับการพิจารณาจากผู้บังคับบัญชานะครับโดยเฉพาะทางเจ้าคณะจังหวัดนะครับให้มารับตำแหน่งเจ้า คณะ ตำบลทุ่งหว้าในวันนี้นะครับก็ถือว่าการปฏิบัติหรือว่าวัดปฏิบัติของท่านนะครับได้มีแรงศรัทธาได้มี ได้ได้รับรู้รับทราบจากผู้บังคับบัญชานะครับผมเองนะครับในนามของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสตูลก็แสดงความยินดีแสดงมุทิตานะครับในการได้รับการแต่งตั้ง จาก เจ้าคณะจังหวัดนะครับเมื่อกี้ทาง ปแทนท่านนายอำเภอละงูนะครับก็ได้อ่านตราตั้งขึ้นมานะครับตรงนี้นะครับก็ขอชื่นชมยินดีนะครับในส่วนของการ พฤติปฏิบัติของท่านนะครับแล้วก็ทราบข่าวนะครับผมก็เมื่อกี้รีบอ่านประวัติทันทีเลยนะครับเนื่องจากว่า ท่านเองนะครับท่านก็อยู่ในสายกรรมฐานนะครับสายกรรมฐานที่ได้ประพฤติปฏิบัติในให้กับพี่น้องโดยเฉพาะที่ตำบลกำแพงนะครับแต่ว่าตำบลกำแพงอยู่ที่อำเภอละงูนะครับแต่ว่าท่านได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเจ้าคณะตำบลอยู่ที่ทุ่งว่านะครับตรงนี้ก็ ถือว่าท่านเองนะครับมีความสามารถนะครับที่สามารถที่จะไปบริหารจัดการหรือว่าไปดูแลในพื้นที่ของท่านนายอำเภอทุ่งว่านะครับโดยเฉพาะที่ตำบลทุ่งว่าแล้วก็สิ่งที่สำคัญเมื่อกี้ได้รับทราบจากเจ้าคณะจังหวัดนะครับว่าท่านเองนะครับก็เป็นหมายหมายถึงว่าได้บวชกับท่านเป็นพระอุปัชฌาย์คือเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะอำเภอทุ่งว่านะครับตรงนี้ถือว่าสุดยอดของการสุดยอดนะครับได้ รับใช้นะครับรับใช้ปฏิบัติต่อ พระเดชพระคุณนะครับโดยเฉพาะพระอาจารย์ที่ได้มาเป็นพระอุปัชฌาย์บวชให้นะครับก็ถือว่าได้สนองงานของท่านอีกตำแหน่งหนึ่งนะครับเพื่อแบ่งเบาภาระหน้าที่ของ เจ้าคณะอำเภอทุ่งว่านะครับผมเองนะครับก็ในส่วนของผมเองที่ได้มาอยู่ใน จังหวัดสตูลเองนะครับรู้สึกนะครับยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับเนื่องจากว่าผมเองนะครับเติบโตมาจากเด็กวัดนะครับเด็กวัดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเป็นเด็กวัดราชาธิวาสนะครับเด็กวัดราชานะครับซึ่งตรงนี้ผมอยู่กับพระพรหมวชิระมงคลนะครับผมอยู่เป็นลูกศิษย์ก้นตุกุฏิก็ว่าได้นะครับผม
วิดีโอ
รับใช้ท่านนะครับตั้งแต่ปฏิบัติตั้งแต่เช้านะครับท่านนำปฏิบัติตั้งแต่ตีสี่ครึ่งเรียกว่า
วิดีโอ กล้อง ในกระเป๋า
ตั้งแต่หัด
วิดี
ให้ผมล้างบาตรเช็ดบาตรนะครับแล้วก็ผมโชคดีนะครับเรียกว่าเป็นเด็กวัดอันนี้คือเล่าประวัตินิดนะครับว่าผมเป็นเด็กวัดสายสี่นะครับเด็กวัดสายสี่คือเด็กวัด
ได้ไหมได้ไหม
ที่อยู่ รับบาตร คนสุดท้ายนะครับมีเด็กวัดสี่ สี่ สี่ช่วงในการรับนะครับซึ่งผมเองนะครับเรียกว่าเด็กวัดสายสี่คือเด็กวัดหน้าหน้าสี่สองเทเวศนะครับอยู่กับป๋าเปรมนะครับตรงนั้นเลยแล้วก็มีโอกาสได้รับใช้แล้วก็นำพระนำท่านเจ้าคุณนะครับเดินข้ามถนนเนี่ย
อืม
ก็เลยรับรู้รับทราบว่าการปฏิบัติวัดปฏิบัติของพระผู้ใหญ่นะครับเมื่อกี้ก็ได้รับทราบจาก เจ้าคณะจังหวัดนะครับว่าการ เป็นพระแล้วไม่ใช่ว่าสบายนะครับมีตำแหน่งและก็มีหน้าที่ต้องรายงานต้องมีการทำกิจวัตรประจำวันเหมือนเช่นเดียวกันนะครับซึ่งมีหน้าที่แล้วก็มีตำแหน่งแล้วก็หน้าที่ต้องควบคู่กันไปนะครับตรงนี้ก็ถือว่าผมก็โชคดีนะครับที่ได้มาอยู่ที่จังหวัดสตูลนะครับแล้วก็ได้ดูในเรื่องของ สำนักพุทธนะครับแล้วก็ภาวนาตัวเองตั้งแต่วันแรกนะครับว่าการที่มารับตำแหน่งรองผู้ว่าการจังหวัดสตูลเนี่ยผมก็จะทำในเรื่องเกี่ยวกับ ที่พักสงฆ์หรือว่าทางของวัดต่างๆนะครับที่มีปัญหาเกี่ยวกับที่ดินในปัจจุบันนะครับ มีหลายวัดหลายสำนักสงฆ์ด้วยกันที่ยังไม่สามารถที่ ดำเนินการให้เรียบร้อยได้นะครับผมเองก็ได้คุยกับทางผอ.พระพุทธนะครับแล้วก็ทางเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดนะครับในการช่วยกันแก้ไขปัญหาให้เสร็จเรียบร้อยในช่วงที่ผมดำรงตำแหน่งอยู่ที่จังหวัดสตูลนะครับก็เพราะว่าได้ภาวนาตัวเองตั้งแต่เริ่มแรกว่ามาที่นี่แล้วจะมาช่วยเกี่ยวกับทางคณะสงฆ์เองนะครับก็สุดท้ายนี้นะครับก็ในนามของพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับเราวันนี้มาร่วมกันแสดงมุทิตานะครับแสดงความยินดีกับพระปลัดบุญเจิด ปัญญาวชิโรนะครับซึ่งวันนี้ท่านได้รับ เมตตาจากพระเดชพระคุณนะครับที่ได้แต่งตั้งเป็นเจ้าคณะตำบลทุ่งหว้าในวันนี้นะครับในส่วนของการกล่าวหรือว่าการ ขออาราธนาต่างๆก็เมื่อกี้เจ้าคณะจังหวัดได้ได้กล่าวไปแล้วนะครับผมก็ขอให้ท่านนะครับอยู่ใน ในวงการพระพุทธศาสนาให้ยิ่งยืนนานนะครับเพื่อจะได้เป็นแรงศรัทธาของพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะของ ตำบลกำแพงในวันนี้นะครับแล้วก็ให้ท่านไปปฏิบัติหน้าที่โดยเฉพาะในการกำกับดูแลในพื้นที่ของ ตำบลทุ่งหว้านะครับให้สามารถที่ปฏิบัติให้เรียบร้อยนะครับอย่าได้มีปัญหาอุปสรรคนะครับก็พวกเราเองนะครับโดยเฉพาะพุทธศาสนิกชนที่มาร่วมในวันนี้นะครับก็เป็นแรงกำลังใจนะครับแล้วก็อยากจะนำเรียนท่านว่าพวกเราเองนะครับโดยเฉพาะทาง พี่น้องในพื้นที่นะครับก็ได้ปฏิได้ปฏิบัตินะครับโดยเฉพาะเรื่องกรรมฐานของท่านนะครับได้ศึกษากันอยู่นะครับแล้วก็จะสืบทอดในส่วนของการปฏิบัติสืบไปขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ลำดับต่อไปนะครับก็กราบอาราธนาพระปลัดบุญเจิด ปัญญาวชิโร